ต้องบอกว่าขึ้นแท่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มคุณโต๋ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพรค่ะ แล้วก็ผู้ประกาศข่าวสาวก็คือคุณไบร์ทพิชญทัฬห์นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มโตเองเขาก็ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวไบรท์แต่งงานกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหมคะ แล้วต่อมาค่ะก็มีการจัดพิธีหมั้นภายในครอบครัวนะคะ ต่อหน้าคุณแม่ของสาวไบรท์ค่ะ ซึ่งก็มีการนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลณขณะนั้นนะคะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าหนุ่มโตค่ะล่าสุดนะคะเขาออกมาโพสต์ภาพชุดแต่งงานคู่กับคุณไบรท์ค่ะ โดยถือฤกษ์วันนี้ค่ะถ่ายภาพวิวาห์ในโบสถ์แห่งหนึ่งนะคะ โดยเพจถ่ายภาพชื่อดังก็คือวินบัดดี้ในภาพที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในชุดแต่งงานนะคะ พร้อมกับเขียนข้อความแสดงความยินดีนะคะ เพจเนี่ยเขาก็อวยพรบอกว่าอีกหนึ่งวันดีๆยินดีกับน้องโตน้องไบรท์ด้วยมากๆครับหมกมุ่นเตรียมตัวกันมาหลายเดือนในที่สุดก็ถึงวันนี้แล้วตื่นเต้นแทนทั้งคู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยมากๆแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะคะ ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องๆในโบสถ์กันนะครับ รวมถึงได้มีการปล่อยภาพเป็นชุดแต่งงานของทั้งคู่ค่ะ มาในลุคที่สวยหรูดูแพงมากๆนะคะ คุณไบร์ทก็สวยคุณโตก็หล่อค่ะ หน้าตาเนี่ยยิ้มแย้มดูมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะมีการ เหมือนเตรียมเข้านะคะ เข้าพิธีวิวาห์กันที่โบสถ์อันเก่าแก่ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองกรุงเทพนี่แหละค่ะ สาวไบร์ทเนี่ยเขาโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นนะคะ บอกว่า ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ห้าจุดสองศูนย์สองสอง from now on and forever แล้วก็ hashtag better together บี ที ส่วนทางด้านของหนุ่มโตค่ะ เขาก็เขียนแคปชั่นอีกเหมือนกันค่ะว่า ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ห้าจุดสองศูนย์สองสอง together always แล้วก็ hashtag better together บี ที เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะ รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งแฟนคลับแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยแห่ยินดีกันอย่างล้นหลามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไก่ภาสิทธิ์ คุณโบแวนด้า คุณสรยุทธสุธนจินดา คุณชัยชาตโยดม แล้วก็อีกหลายๆคนมากมายค่ะ ที่ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม